สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาของท่านในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จะยกสู่ภพเรือนที่ 4 ของท่านเรียกว่าภพเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งมาตรฐานดาวที่เรียกว่าราชาโชคในวันที่ 15 มิถุนายน และสถิตในภพนี้ไป 1 เดือนนะคะ จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2568 นี้จะเกิดสิ่งใดขึ้นบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามีนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ และชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะเห็นได้ว่ามีดาวพระเสาร์ทับลัคนาของท่าน มาตั้งแต่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ บางคนมีความกังวลใจ บางคนรู้สึกเหนื่อยหนักกับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภะ ลาภะหมายถึงผลประโยชน์ลาภผลต่างๆ และท่านเป็นชาวราศีธาตุน้ำเรียกว่าปลายธาตุน้ำนะคะ ท่านมักจะมีลักษณะที่อ่อนไหวได้ง่าย มีลักษณะที่คล้อยตามและปรับตัวได้ง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ เมื่อเกิดตำแหน่งดาวพระเสาร์มาทับลัคนาจะเกิดเรื่องของความโทษทุกข์ตามกำลังของดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำเรียกว่ามีเรื่องสุมอกสุมใจตัวท่าน มีเรื่องหนักใจ มีเรื่องให้ปรับให้คิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจบริบทช่วงห้วงเวลานี้ค่ะ จากดาวใหญ่นะคะ และดาวราหูซึ่งมาอยู่ในภพวินาศของท่านด้วย จุดนี้ท่านมักจะเจอกับทิศทางการเปลี่ยนแปลง ทิศทางเรื่องของการแก้ไขงานแก้ไขความปุบปับ เหตุปุบปับที่จะเกิดขึ้นหรือภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับในช่วงรอบระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ในบ้านเรือน ภาระหน้าที่ในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือเรื่องของงานก็ตามแต่ แต่ให้เข้าใจแบบนี้ว่า ดาวพฤหัสเป็นตัวกำหนด เนื่องจากเป็นดาวประจำตัวตนของท่านค่ะ และรอบเวลานี้ดาวพฤหัสค่อนข้างโคจรเดินเร็วค่ะ มาอยู่ในภพที่ 4 จุดนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ หรือองค์เกณฑ์นั่นเอง แล้วก็ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ปรเกษตร อุจจาวิลาสพ่วงมา 4 ตำแหน่งด้วยกัน สำหรับความหมายขององค์เกณฑ์คือเกณฑ์ของความรุ่งเรืองโดดเด่นเจริญก้าวหน้า การมีทรัพย์มีปัญญา การใช้ทรัพย์สินปัญญานะคะ เข้ามาในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่ท่านจะทำให้เกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ เพราะดาวพฤหัสก็เป็นดาวการงานของท่านด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นรอบระยะเวลานี้การงานเดินในจุดรอบเร็ว กุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ คู่มิตรใหญ่ที่สร้างความมั่นคง สร้างหลักทรัพย์ สร้างฐานของงานค่ะ และดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนอริ แน่นอนว่าอริในที่นี้หมายถึงคู่แข่งอุปสรรคปัญหาความยากนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการคิด การสร้างตัว การสร้างอะไรให้เกิดเป็นราชาโชค หรือบางคนจุดนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ทำงานกับคนที่ท่านไม่ชอบหน้า ทำงานกับหัวหน้าคนที่อาจจะไม่ค่อยมีทัศนคติที่ดีสำหรับตัวท่านนะคะหรือว่าอาจจะจอยงานกันไม่ดีก่อนหน้านี้ ท่านมักจะได้ร่วมงานในลักษณะแบบนี้ บางคนได้จับมือกับคู่แข่งมาเป็นพันธมิตรกันค่ะ หรืออาจจะเป็นการควบรวมในเรื่องของการงานนะคะ และก่อเกิดเป็นงานใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าอย่าไปกลัวกับอริราชาโชค เพราะเรียกว่าท่านจะได้โชคลาภมาแบบการแก้ไขปัญหามาแบบทำอะไรได้ยั่งยืน รวมถึงดาวพระพุธตั้งแต่ 3 มิถุนาโคจรเดินเสริฐในทิศทางเดียวกับดาวพฤหัสนะคะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เห็นไหมคะว่า สติปัญญาความเฉลียวฉลาดคำพูดต่างๆ หรือเรื่องของทัศนคติก่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านนะคะ และทำให้ท่านได้รับในเรื่องของการยอมรับได้รับในเรื่องของการได้การสนับสนุนการช่วยเหลือ พระพุธนอกจากเป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วนะคะ จุดนี้เกษตราธิบดียังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ปัตตนิหรือปัตตนิหมายถึงคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกรรมนะคะ หรือหมายถึงเพศตรงข้าม หมายถึงบริษัทคู่แข่งก็ได้ รอบระยะเวลานี้ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการเซ็นสัญญา หมายถึงเรื่องของลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวท่าน และเชื่อว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ในเรื่องทิศทางการงานซึ่งจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาคำตอบอยู่ว่าทำไมถึงรู้สึกถึงความไม่มั่นคง นั่นเป็นผลมาจากดาวพระเสาร์ทับลัคนาหวั่นไหวนะคะ บางครั้งรู้สึกว่าอดทนแล้ว แต่บางครั้งรู้สึกว่าตัวท่านอึดอัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อึดอัดกับผู้ใหญ่ที่มอบภาระหน้าที่ให้ บางคนไปเจอภาระหน้าที่ในบ้าน ต้องดูแลต้องใส่ใจคนในครอบครัว แต่จุดนี้จะเป็นจุดที่เอื้อประโยชน์ต่อกันค่ะ เพราะดาวพระเสาร์ที่ทับลัคนาโยกถึงดาวอาทิตย์นะคะ เรียกว่าดาวพลังคู่ธาตุไฟ ส่งเสริมกันในเรื่องของการมองหาผลประโยชน์และข้อตกลงร่วมกัน ดาวพระเสาร์นะคะโยกถึงกันกับดาวพระพุธจุดนี้ก็จะทำให้ตัวท่านนะคะได้รับในเรื่องการสนับสนุนกับเรื่องของสิ่งที่ท่านกำลังจะทำเรื่องของสิ่งที่ท่านกำลังวางแผนไว้มักจะได้ผลดีนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์ซึ่งโยกกับดาวอาทิตย์เรียกว่าเป็นคู่สมพล ศุกร์อยู่ในภพเรือนการเงินได้ตำแหน่งประและตำแหน่งอุจจาภิมุข เพราะฉะนั้นจุดนี้การเงินเข้ามาง่าย การเงินมาจากสายมรณะ บางทีก็อาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องการเดินทางนะคะ บางทีอาจจะมีเรื่องของการได้เงินจากสายมรณะ จากเรื่องการเจ็บป่วยจากการต่างประเทศต่างๆ เหล่านี้เพราะดวงดาวมีทั้งดีทั้งเสีย แต่ให้เข้าใจว่าจุดนี้ท่านจะสามารถทำได้ดีและจะสามารถทำให้ตัวท่านมีศักยภาพและผลงานชิ้นโบแดงนี้จะทำให้ตัวท่านได้รับการคัดเลือกในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ต่อไปค่ะ และอาจจะต้องบอกให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะจุดนี้ราหูถึงกันกับดาวพระพุธอยู่ในจุดที่เอื้ออำนวยนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ต่อกัน แต่พุธกับราหูเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเหตุปุบปับการทะเลาะคำพูดที่อาจจะไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อน หรือบางครั้งค่ะตัวท่านอาจไปรับฟัง การโดนติฉินนินทา หรือว่ารับฟังเรื่องของความ toxic ต่างๆนะคะในสังคมแวดล้อมขอให้อดทนในจุดนี้นะคะ เพราะท่านจะได้พบเจอกับช่องทางงานใหม่ ช่องทางใหม่ๆ รายได้ใหม่ๆ อย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ส่วนดาวอังคารซึ่งมาอยู่ในบ้านของดาวอาทิตย์ เรียกว่าส่งผลโดยตรงด้วยเช่นกัน เพราะเป็นบ้านของคู่ศัตรู แต่อังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน การเงินมาอยู่ในภพอริแสดงว่ามีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น มีเรื่องของความขี้เกียจนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความขยัน เมื่อมาอยู่ในภพนี้ท่านจะมีบุคลิกภาพตรงข้าม หรือบางครั้งค่ะ การหาเงินของท่านท่านอาจรู้สึกว่าเหนื่อยทำไมทำแล้วมันยากจัง แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าพฤหัสอาทิตย์เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่พฤหัสฟื้นตัว ดาวพระพุธเป็นเกษตรแบบนี้ จะมีการวางแผนในเรื่องของการสร้างความมั่นคงใน step ต่อไปสำหรับชีวิตของท่านค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ได้พูดเอาใจใคร กลับไปดูในลัคนาเดิมของท่านว่า พื้นฐานเดิมดาวอาทิตย์ดีหรือไม่นะคะ ในตำแหน่งลัคนาณวางตรียาง และทักษะโดนกำหนดเป็นอย่างไร จะเห็นทิศทางได้ชัดเจนว่าช่วงห้วงเวลานี้ค่ะ ใน 1 เดือนนี้ท่านจะได้รับโชคลาภนะคะ โดนทักษะกำหนดเป็นอย่างไรจะมีทิศทางค่อนข้างชัดเจนในดวงชะตาของท่านค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR code ด้านล่าง สนใจเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยด้วยตัวท่านเองสามารถทักมาซื้ออีบุ๊กนะคะ จัดทำเป็นไฟล์ PDF ให้ค่ะ กับหลักสูตรของดิฉันนะคะ เรียนรู้ไปด้วยตัวเอง หรือสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะคะ คนที่เคยผ่านการเรียนมาแล้วยังไม่เข้าใจ ดิฉันเรียบเรียงให้ในหลักสูตรที่สามารถเข้าใจได้แบบโดยง่ายค่ะ และท่านใดที่สนใจนะคะ รับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้า ตอนนี้จัดทำไปแล้วถึงปลายปีนะคะ ล่วงหน้าไป 6 เดือนถึงเดือนธันวาคม สามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ ขอให้คว้าโอกาสแห่งความมั่นคงนี้ไว้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สวัสดีค่ะ